อาจารย์นี่แดงๆนี่คืออะไร
แดงๆนี่คือชาติ
ชาติใช่ไหมคะ ลงรักล่องชาติปิดทองล่องชาติ
ลงรักปิดทองล่องชาติ
ค่ะ
ลงรักปิดทองล่องชาติเนี่ยเป็นฝีมือของช่างหลวงวังหน้านะครับวังหน้า
แสดงว่าที่ลงรักปิดทองล่องชาติประมาณนี้ก็จะเป็นสายวังหลวง
วังหน้าครับวังหน้
วังหน้าที่
าจะมีเขาเรียกว่ามีวัตถุดิบที่มากมายแล้วก็มี
ค่ะ
ทีมช่างค่อนข้างเยอะกว่าวังหลวง
ค่ะ
วังหลวงจะไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการกิจการพวกนี้
ค่ะ
มีแค่ถึงเวลาไปปลุกเสกหรือว่าไปเป็นประธานในการปลุกเสกในวาระแต่ละวาระ
แต่ละวาระใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ก็พูดง่ายๆด้วยชนชั้นศักดินา
ค่ะ
ในวังหลวงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมมีคนใช้นู่นใช้ต้องการทำนู่นก็สั่ง
ค่ะ
ให้ทำสั่งให้ทำ ก็เป็นหน้าที่ของวังหน้าที่จะเอาข้อเขาเรียกว่าเอาคำสั่งนี้ไปทำ
ค่ะ
เพื่อสร้างขึ้นมา